สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ ณ ที่ที่หนึ่งที่ผมมองว่ามันน่ากลัวมาก ซึ่งสำหรับผมแล้วอะ มันน่ากลัวจริงๆ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ แถวนี้มันก็อยู่ในตัวเมืองนะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แล้วก็อย่างหนึ่งคือมีไฟอยู่ดวงเดียวบนหัวผม ผมก็ไม่รู้ตอนนี้จะมีอะไรบ้าง หลังจากคลิปนี้ออกไปผมก็ถ่ายสำรวจเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะตัดให้ดู แล้วทุกคนจะเห็นถึงความน่ากลัว ซึ่งข้างหลังผมเนี่ยก็ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วผมก็ถ่ายอยู่บริเวณที่ผมมาอัดคลิปเพื่อสังเกตการณ์สิ่งลี้ลับบางอย่างที่มีคนแจ้งทางเพจของผมเข้ามาว่ามันน่ากลัวมาก เขาให้ผมมาล่าท้าผีหรือเข้ามาดูถึงที่ ปรากฏว่าที่นี่คือไม่มีใครอยู่เลย มันเป็นที่ที่มืดและมีไฟแค่ดวงเดียว มันน่ากลัวมาก ซึ่งแถวนี้มันก็เป็นเขตชุมชน แล้วตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาตอนคืนเลย นอกจากกับรถ ก็ไว้เจอกัน เดี๋ยวอันเนี้ย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่มแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ ณ ที่ที่ผมบอกไปทุกคนนะครับ ตอนนี้คือผมเจอกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมาก ผมไม่รู้ว่าผมต้องหนีมาอีกนานไหม เชี่ย